ตอนนี้กำลังล้างแผง ถอยมาถอยมา ล้างแผงโซลาร์เซลล์ ทำความสะอาดเท่าไหร่นะ ทุกหกเดือนใช่ไหม อืม อากาศข้างบนเป็นยังไง ลมเย็นสบาย
โอ้ยร้อนมันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์กว่า
มันใกล้ดวงอาทิตย์เหรอใกล้ดวงอาทิตย์มากเลย มันสูงขนาดนี้เลยเหรอ เอา ล้างไปเรื่อยๆ ประมาณเก้าแผงเก้าแผง
เออรู้จริงเลย
มีไอ้มี ไอ้สามเหลี่ยมอะไรสี่เหลี่ยมนั่นไปเนี่ย ได้ผ่านมาตรฐานไหมมาทุกพื้นเนี่ย เออหลุดหมดแล้ว ถู <laughs> อ่าล้างถูกเดือน ยืน โอเคเอาแค่นี้ก่อน